จังหวัดที่ 76 จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าหน้าที่และนักกีฬาของเรานะคะ
คำขวัญประจำจังหวัด หอแก้วสูงเสียดฟ้า ผาเทิบแก่งกระเบา แปดเผ่าชนพื้นเมือง ลือเรื่องมะขามหวาน กลองโบราณ ล้ำเลิศ ถิ่นกำเนิดลำพญา ตระการตาชายโขง เชื่อมโยงอินโดจีน
หัวหน้านักกีฬานะคะ นายชยพลสินวรค่ะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอำนาจเจริญและผู้ถือธงค่ะ นายวรายุทธพันเลิศนะคะ นักกีฬามวยสากลสมัครเล่นค่ะ